อยากทราบไหมคะว่าถ้าเราไม่อยากพึ่งแว่นเลยอะค่ะ เราผ่าตัดรักษาตาได้อย่างไรบ้าง วันนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ากรณีที่ท่านที่มีคำถามว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเห็นใครใส่แว่นแล้วในตามท้องถนนนะคะ เขาไปทำอะไรกัน เขารักษาสายตาอย่างไรกันนะคะ การรักษาสายตาเพื่อไม่ให้เราพึ่งแว่นหรือพึ่งแว่นน้อยนั้นเนี่ย มีหลักการอยู่สองที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกก็คือทำงานบนกระจกตา กระจกตาก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือตำแหน่งของตาดำเนี่ยนะคะ และอวัยวะที่สองก็คือทำงานบนเลนตาของเรานะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการทำงานบนกระจกตานั้นประกอบด้วยวิธีอะไรบ้างนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะคือ PRK ค่ะ PRK เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบน ห้าสิบ ไมครอนนะคะออกนะคะ จากนั้นน่ะเจียระไนด้วยเลเซอร์ที่เรียกว่า Excimer Laser ปรับรูปร่างขัดผิวกระจกตาให้รูปร่างนั้นเปลี่ยนไป ทำให้การโฟกัสของแสงตกลงที่จุดรับภาพพอดีนะคะ วิธีที่สองนะคะคือเลสิกหรือปัจจุบันนั้นเรียกว่า SBK นะคะ เป็นการเปิดผิวกระจกตาด้านบนนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเหมือนเปิดหนังสือ จากนั้นก็เจียระไนผิวกระจกตาที่เปิดออกนี้นะคะ ด้วย Excimer Laser เหมือนกัน ปรับแต่งผิวขัดผิวให้รูปร่างเปลี่ยนไป จนกระทั่ง ภาพนั้นโฟกัสที่จุดรับภาพได้พอดีนะคะ วิธีที่สามค่ะ คือวิธี RelexSMILE นะคะ RelexSMILE เป็นการใช้เลเซอร์ค่ะ Femtosecond Laser เนี่ยนะคะ เลเซอร์ชนิดเดียวเลยนะคะ ขัดข้างในผิวกระจกตานะคะ ปรับเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปร่างเหมือนขนมแพนเค้กที่เราเรียกว่า lenticule ยิ่งสายตาสั้น lenticule ก็จะยิ่งหนา ถ้าสายตาน้อย lenticule ก็จะบางนะคะ จากนั้นเนี่ยเปิดแผลมีขนาด สามมิลลิเมตรเล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็คีบ lenticule นี้ออกมา เป็นการรักษาสายตาวิธีใหม่ที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน และวิธีที่สี่นะคะ เป็นการทำเลสิกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์ femtosecond laser วิธีนี้จึงเรียกว่า femtosecond laser เลสิก นี่คือสี่วิธีที่ทำให้ไม่พึ่งแว่นโดยทำงานบนผิวกระจกตานะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการ รักษาสายตาโดยการทำงานบนเลนส์นะคะ เราเรียกว่า ไอ ซี แอล ค่ะ ไอ ซี แอล เราจะทำในคนที่เมื่อมาตรวจแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานบนกระจกตาได้ หรือตามความประสงค์ของคนไข้ เพราะว่าบางครั้งไม่อยากที่จะทำงานบนกระจกตานะคะ ก็เลือกที่จะใช้เลนส์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็น วัสดุที่เรียกว่า Collamer นะคะ แล้วก็ผ่าตัดเนี่ยฝังเลนส์ตัวนี้วางหน้าต่อเลนส์ธรรมชาติเลย เราเรียกว่า ไอ ซี แอล ไอ ซี แอล ก็มีในโลกนี้มานานพอสมควรนะคะ แล้วก็ ช่วยแก้ปัญหาในคนที่ทำงานบนผิวกระจกตาไม่ได้นะคะ และนี่คือการรักษาตาบนกระจกตาแล้วก็บนเลนส์สำหรับคนที่ไม่อยากพึ่งแว่นในปัจจุบันนี้ค่ะ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้ร้อนๆ ความรู้ที่ทุกคนอยากทราบเกี่ยวกับการรักษาสายตานะคะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจ ดร.ตุลยา Community ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ